แผนยุทธศาสตร์ชาติผูกล่ามทุกรัฐบาล ยกเว้นรัฐบาลประยุทธ์ ไม่ผ่านตัวชี้วัดแต่ยังอยู่ในตำแหน่งได้นะครับ
ใช่ครับ
พอเป็นรัฐบาลตัวเองอ่ะไม่มีปัญหา
เออ ใช่
ครับ
แต่พอรัฐบาลอื่นเนี่ยระวังไว้นะ
เออ
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณเตรียมโดนนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่เรามองไปถึงรัฐบาลต่อไป ที่กำลังฟอร์มกันอยู่ตอนนี้รัฐบาลใหม่ว่า
ใช่ อืม
ยุทธศาสตร์แห่งชาตินี้จะส่งผลกระทบหรือไม่
ถูก
คือจริง ๆ แล้วเราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากำหนดได้ระยะเวลายาวขนาดนั้น เพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็ว
อืม
นะครับไม่ไม่มีใครเขียนกฎหมายแบบร้อยปีแล้วใช้ร้อยปีไหมครับ มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืมอืม
เป็นไปไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ไอ้ยุทธศาสตร์ก็คือยุทธศาสตร์ก็เป็นยุทธศาสตร์ไปเอาเราก็ดูอะไรเงี้ยครับเอายุทธศาสตร์ว่ายังไง เราก็ฟังเป็น good listener เป็นคนเป็นผู้ฟังที่ดี
อืม อ่ะอ่ะเออเออ
นะครับ แต่ว่า take action ในการทำเรา
ฟังก็ได้
เขา
เออ
เออเออ
เขาเป็นคนน่ารักนะ
ใช่
ครับเป็น good listener เอาฟังก็ได้
เออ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 
เขาเป็นคนที่มี
แต่
mindset ที่อ่ะต่อฮะต่อเชิญเชิญเชิญ
ครับแต่แต่นะครับพี่ทั้งสองคนครับผมสองท่านครับ
ฮะ ครับผม
เราต้องเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนณปัจจุบันเป็นตัวตั้ง
อืม
นะครับเอาโควิด pandemic โควิด สิบเก้า pandemic จะแก้ไขปัญหายังไง จะฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวยังไง ยุทธศาสตร์ชาติได้เขียนไว้ไหมครับไม่ได้เขียนไว้
อืมอืม
เอานอกจากนี้เอาโลกต่อไปจะมาจะทำยังไง เราจะมี Impact กับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของประเทศที่จะต้องเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สงครามรัสเซียยูเครนอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้ายุทธศาสตร์ชาติไม่มี
เอไอ
เอ ไอ
อืม
อืม
เอามาแล้วอะไรเงี้ยครับเรื่องของสงครามทางทางเทคโนโลยีที่เราก็ต้องเตรียม
อืม อืม
อืม
Impact กับตรงนี้
ฮะ
อืมอืม
ยุทธศาสตร์ไม่สามารถที่จะไปเขียนออกดีไซน์ออกได้หมด เราต้องดูปัญหาของพี่น้องประชาชนที่จะได้รับตั้งแต่แรก
อืม
ประเด็นอยู่ที่ว่าฟังเสียงของพี่น้องประชาชนณปัจจุบันอยากได้อะไร
อืม
ฟัง อยากทำอะไรไม่ใช่ไปคิดเองเออเองไปแบบนั้นไม่ได้ ร่วมคิดกับพี่น้อง
อืม
เพราะพี่น้องเลือกเรามา
ฮะ
ร่วมทำกับพี่น้องเพราะพี่น้องให้โอกาสเรามาเป็นผู้แทน
อืม
ครับ
ให้เสียงเรามาฝ่ายนิติบัญญัติก็ร่วมตรวจสอบ
อืม
กับพี่น้องอันไหนไม่ถูกเข้าไปแก้ให้มันถูกอันไหนผิดแก้ให้มันให้มันดีขึ้น
อืม อืมอืม
อันไหนที่มันไม่ชอบมาพากลก็ไปทำให้แบบนี้แหละประเทศชาติอ่ะ มันจะเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้ไม่จำเป็นต้องไปเป็น ยุทธศาสตร์อะไรขนาดนั้นหรอกครับมันก็เป็นอะไรพิมพ์บูพินขึ้นมาก็ดูนั่นแหละครับแต่ว่ามัน
อืม อืม
มันจะมาเป็นมาตรฐานเป็น standard ในการปกครองประเทศเนี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันมันมีปัญหาอ่า
อามันไม่มัน มันไม่ควรจะมีรัฐบาลไหนรัฐบาลหนึ่งโดยโดยสำหรับผมนะโดยเฉพาะรัฐบาลที่มีที่ที่มาจากการทำเผด็จการเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
มาเขียนอะไรบางอย่างให้รัฐบาลหน้าซึ่งอาจจะมีแนวโน้มสูงมากว่าว่ามาจากรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยอะ
อืม
และเขียนคุมไว้ให้เขายี่สิบปีว่าอย่าพลาดเดินออกจากเส้นนี้นะ
อืม
ฮะ
แล้วคุณกังฟูคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
อืมอือฮึ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอันแรกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคที่อยู่ในวง เห็นด้วยกันทุกพรรค
อืม
ครับ
ไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยแล้ว
ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลย
ไม่มีข้อโต้แย้งเลยแล้วทุกพรรคทุกทีมงานที่ส่งมาครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากเห็นประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ภายใต้การเงื่อนไขของการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มแต่แก้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม อื
นี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง
อืม
คือเรื่องของรัฐธรรมนูญอันแรกสร้างการเมืองที่ดี
อืม
อืม
นะครับไม่ได้เล่นการเมืองแต่สร้างการเมืองทำบรรทัดฐานและ standard
ฮะ
นะครับถ้าเรา standard เอียงกับสร้างบนโลกใบนี้นะครับ
อืม
ทำให้มาตรฐานดีขึ้นมาเนี่ยมันก็คือมาตรฐานที่จะมาควบคุมการทำงานของรัฐบาลทุกอย่างทุกเรื่องทุกอะไรบนชีวิตประจำวันของเราอย่างเงี้ยครับผมรัฐธรรมนูญเนี่ยคือสิ่งที่ต้องแก้ไข
ครับ
มันก็เสริมสร้างความหวังนะ คือถ้าเกิดว่ามันมีรัฐธรรมนูญที่มาจากสสรที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นตัวแทนของประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย
อา ใช่
มันยิ่งมันยิ่งมองเห็นเส้นทางที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น่นะในในโอกาสและความหวังของคนไทยอ่ะ
ใชๆๆผมว่า ครับ ใช่ไม่อย่างอย่างแรกเลยผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราสิ่งที่เราจะได้มาตอนแรกคือว่าเออ
อืม อืม
บนบรรทัดฐานเนี้ยแฟร์
อืม
แล้วบนความแฟร์เนี้ยใครจะผิดใครจะถูกเดี๋ยวว่ากัน
อืมอืมใช่
นึกออกไหมแต่ว่าต้องเอาอันนี้ก่อนไม่ใช่ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากการหลังรัฐประหารแล้วมึงมากำหนดให้คนทั้งประเทศยังใช้กันอยู่เนี่ย
ใช
ครับ
่
ไม่ได้มันเริ่มกันแบ่บนี้ไม่ได้
ใช